ในโซนห้าสิบแล้วครับเออเอาก็ต้องดูว่าจะวางรูปเกมรูปต้นดูเจ้าต้น บอกผมอาจารย์โรบี้ บางผมเออรักคนสองคนบอกครับเอออย่ายืนเยอะครับเดี๋ยวมันจะมีผลต่อ การตัดสินของผู้ตัดสินแล้วครับเอาครับนกหวีดดังเวลาเดิน ทำรักดวงที่ปีบ้าปีบ้าอย่าบอลเล่นไม่ได้จังหวะนี้โอ้ยพินโยลิมพานารัตยังไงแล้วตรงนี้ใส่ขวาก็หนึ่งศูนย์ โอ้ย จังหวะเอาชนะสามารถใส่สุวรรณแล้วก็ซัดเข้าไปตรงนี้เป็นหนึ่งประตูศูนย์นะธรรมรงค์เอฟซีพวกเขาได้ประตูขึ้นนำแล้ว โอ้ยนี่จังหวะรูปแบบรูปเกมแล้วเป็นแม่อันที่สอง มีสกอร์อีกแล้วไหลหลังออกมาธรรมรักษ์ดวงทิพย์แล้วขวาตรงนี้เฮ้ย เอ้มีเหมือนกันบอลของทางด้านสมและก็สมยศดอกนี้ก็เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยครับสมยศ
สนามสะเทือน เท้ากระทบพื้น ใจสั่นสะท้าน เพื่อนพี่น้อง รวมพลังกัน
ไม่ ไม่หยุดเลยแล้วสมยศใส่ขวาอีกทีวิสันเลยเฮ้ยอะไรมา โอ้ยวิสันสิริมาศโดนพิษของสมยศยายงเล่นงานเอาแล้ว โอ้ยใส่ขวาตรงนี้แล้วปัดแล้วปัดไม่ออกครับปัดแล้วมันไปเสียบเสาตรงนั้นเข้าประตูไปก็เป็นสองประตูหนึ่งเนี่ย
ใครจะเป็นแชมป์ตะโกนทางฟ้ามิตรภาพเพื่อนหรือชัยชนะวิ่งไล่ลูกกลมเหมือนวิ่งไล่ฝันจะรวงหรือจะชนะ
โยลิมพนารัตน์เปลี่ยนจากรับเป็นลูกมาดิโอบุตรดัดในกรอบตรงนี้เซฟเจ้าท้ายไม่ได้ยังยังอยู่ไม่มีปัญหาจังหวะนี้ปล่อยบอลเร็วมาใหม่โซ เตะมุมของด้านชาและก็ชะเลียวชะเลียวไหลหลังออกมาปากกรสุขอานันต์ตรงนี้จะได้จับหรือเปล่าปะแลปากกรแล้วจังหวะสุดท้ายยังไงตรงนี้
ใครจะเป็นแชมป์ตะโกนถามฟ้ามิตรภาพเพื่อนหรือชัยชนะวิ่งไล่ลูกกลมเหมือนวิ่งไล่ฝันจะรวงหรือจะชนะ สนามหญ้าเทียมใต้แสงไฟเสียงหัวเราความรักไม่หายฟุตบอลอาวุโสไม่ใช่แค่เกมแต่มิตรภาพเพื่อน
วิไม่มีปัญหาลูกอย่างนี้เอาก็เป็นสองประตูต่อสอง กลับคืนสู่เกมนี้อีกครั้งหนึ่งของชุดเสื้อสีขาวธรรมรงค์เอฟซีสินให้เป็นบอลทุ่มของราชชมรมฟุตบอลสุราษฎร์วินัยทุ่มเร็วออกมาเลยตรงนี้แล้วเจ้าเบนตรงนั้นก็เป็นสามประตูต่อสอง โอ้ยจังหวะใส่ขวาของโกศินทร์สง่าสินตรงนี้
สนามหญ้าเทียม แสงไฟสาด เพื่อนสารวัตรปู รวมตัว
สมบัติเพเกตยังไงชมรมฟุตบอลสุราษฎร์เจ้าเบนโกซินและกระเป๋าว่านี่ยังไงเว้ยอย่าตัดสินใจเองเด็ดขาดแล้วขวาอีกทีก็ไม่ตรงกรอบ โอ้ยโดดตัวเย่งเลยกันทั้งคู่ทั้ง
ใครจะยืน ใครจะเป็นแชมป์ตะโกนถามฟ้ามิตรภาพเพื่อนหรือชัยชนะ วิ่งไล่ลูกกลมเหมือนวิ่งไล่ฝันจะร่วงหรือจะชนะ เสียงเชียร์มันจืน สนามสะเทือน
สองเป็นของชมรมฟุตบอลสุราษฎร์เจ้าเบนโกสินสง่าสินให้มาก็ไม่แม่นกันเลยครับแล้วก็หมดเว้ยล่าจบเกมก็จับไม้จับมือครับกลับมาเป็นพี่น้องกลับมาเป็นเพื่อนฝูงกันเหมือนเดิมเลยครับชัยชนะนั้นเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเท่านั้นเลยครับมีทั้งรอยยิ้มและคราบน้ำตาปะปนกันไปครับจบเกมเป็นสามคะแนนครับสามคะแนนของชมรมฟุตบอลสุราษฎร์ครับพวกเขาเอาชนะทำรง เอฟ ซี ไปได้สามประตูต่อสองแบบสุดมันเลยครับ
ใครจะเป็นแชมป์ตะโกนถามฟ้ามิตรภาพ
ครับเกมบูไทยสำหรับวันนี้ครับ วี ไอ พี น้องๆออสตินในชุดสีดำครับเกมนี้โอ้โหแล้วเสียท่าตรงนี้สถาพรวะสุพรดวงละครยังไงตรงนี้ยังยังอยู่สกัดทิ้งออกมาก่อนเอาครับบอลก่อนนั้นพิทยาเต็มสั่งถ้าคิดดีให้ออกมาก็ไม่แม่นเลยครับแม่กลับมาเป็นบอลของอริยทัศน์ การจูกลงยกยาวๆตรงนี้อาริยทัศน์แก้วมรกตใส่ซ้ายแล้วโอ้โห แม่หนึ่งประตูต่อศูนย์สายของด้านอาริยทัศน์แก้วมรกตแม่ได้แค่มองเลยครับช็อตนี้ก่อนนั้นเจ้าตา
ตะโกนถามฟ้ามิตรภาพเพื่อนหรือชัยชนะ วิ่งไล่ลูกกลมเหมือนวิ่งไล่ฝันจะร่วงหรือจะชนะ สนามหญ้าเทียมใต้แสงไฟเสียงหัวเราความรักไม่หาย
ครับเออรับรู้แล้วกบเบิ้ลรับรู้แล้วเออบางอาซีด เออหมดแล้วเลยโอ้ยตัดกลับมาก็เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้ยเผลอนิดเดียวอะ ตัดกลับมาตรงนี้เป็นริโบโรเอกน้องมิกกี้เลยครับพวกเขากลับคืนสู่เกมนี้ฮะริยทัศน์ซ้ายไปขวาที่ทางด้านของธัญพิสิทธิ์โอ้ให้ออกมาพิชัยตรงนี้แล้วเซฟฮะ จังหวะด้านริโบโรสอนเพชรชันมนตรี ส่วนเพชรตรงนี้แล้วโอ้ยบุญญาฤทธิ์ยังสกัดไว้ได้แล้วจังหวะนี้ชี้ไม้ชี้มือผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรอย่าตัดสินใจเองเด็ดขาดไว้เฮ้ยมาแล้วอภิชัยลักพงศ์ดี สอนเพชรชัดมนตรีคล่องแล้วหักกลับมาตรงนี้ว่าสุพรแล้วก็เป็นสองหนึ่ง โอ้ยจังหวะซ้ำตรงนี้ของวาสุพรโดละครก็เรียบร้อยเลยครับ อยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งให้มาใส่สายตรงนี้แล้วก็เรียบร้อย โอ้ยแกเป็นสองประตูต่อสอง โอ้มึงทีกูทีแล้วครับอย่างนี้เป็นสองประตูต่อสองครับ วี ไอ พี น้องออตินกลับคืนสู่เกมนี้ได้เหมือนกันเลยครับกลับมาสมันเกินเสมอกันที่สองประตูต่อสองของทั้งสองทีมนั้นเป็นหัวตารางด้วยกันทั้งคู่วะสุพรดงหลักคอนใส่ขวาตรงนี้แล้วครับโอ้โห สามประตูต่อสอง แม่จังหวะใส่ขวาของนาวสุพลดงละคร แม่หมดสิทธิ์ครับจุดนี้ก็นบุญยฤทธิ์บัวปันเอาครับริโบโดแอกน้องมิกกี้
พลังกัน ไม่มีพ่ายแพ้ มีแต่มิตรภาพนั้น ล้มแล้วลุก ลุกแล้วสู้เกมนี้คือชีวิตไม่ใช่แค่คู่รอยยิ้มน้ำตาความทรงจำนี่คือ
ที่วิจัยคงนาม วิจัยยกเลยว่าสุพลลงนี้แล้วก็เป็นสี่ใส่ประตูต่อสองเอาละมาโอ้ บทจะได้ก็ได้ง่ายๆเว้ยเฮ้ยจังหวะนี้
ลูกกลมเหมือนวิ่งไล่ฝันจะร่วงหรือจะชนะ
ฝั่งเออสามสองเป็นห้าประตูต่อสองแล้วก็หมดเวลาจบเกมครับจบเกมจบเกมเป็นทางด้านของริโบโดเอกน้องมิกกี้ครับเอาชนะ วี ไอ พี น้องออสตินไปได้ครับสี่ประตูต่อสองครับ
ครับ มากลางยิงนี่ครับของธนพัฒน์โอ้ยัง ได้บอลอยู่ครับธนพัฒน์ จ่ายเข้ากลางมาบุญช่วยขวาสุทธิชัยโอ้ยิงจังหวะเดียวแล้วก็จังหวะนี้ครับเป็นสุทธิชัยครับหนึ่งศูนย์ครับเด็กไทย เอฟ ซี ขึ้นนำบ้านอยู่หลอง วี ไอ พี ครับ
เอาก็เป็นต่อวิสันสิริมาศนะครับตรงนี้ อดีต goalkeeper
มาให้สุทธิชัย
ชาติของจังหวัดภูเก็ต
อภิชาติ
ชื่อ
เปลี่ยนเก่าซ้ายลูกนี้เบียดเสาเข้าเป็นสกอร์ที่สองครับโอ้ให้เด็กไทย เอฟ ซี ขึ้นนำบ้านอยู่หลงไปแล้วครับ
โอ้ยแล้วไหลหลังออกมาธรรมรัตน์ตรงทิศแล้วขวาตรงนี้เฮ้
โอ้จังหวะนี้เป็น
ย
จังหวะพลิกของอภิชาติเหล่าทองครับผู้เล่นหมายหลง ขวาเติมจ่ายไม่ฮะล็อกเข้าในในแล้วจิ้มจังหวะนี้ครับยิงซ้ำอีกทีครับโอ้โหออกเลยเก่าไปตัวสุดท้ายครับ ปั่นขึ้นมาติดอีกแล้วครับ โอ้ยิงมาแล้วครับลูกนี้ครับของ บ้านอยู่หลง วี ไอ พี ครับ หนึ่งสองครับตามขึ้นมาแล้วครับ มาติดของบ้านอยู่หลง วี ไอ พี ครับได้บอลใจโอ้วางยาวแล้วก็โอ้โหจังหวะนี้ครับเรียบร้อยครับสกอร์เสมอเป็นสองประตูต่อสองครับ
สองสอง
สนามสะเทือน เท้ากระทบพื้น ใจสั่นสะท้าน เพื่อนพี่น้อง รวมพลังกัน ไม่มีพ่ายแพ้ มีแต่มิตรภาพนั้น
แม่เก็บบอลแล้วก็ดึงจ่ายจ่ายแล้วก็ลูกนี้ครับโอ้ไปโดนทำฟาวล์ครับโดยบุญช่วยต้าสมุทรฮะจานส่งสัญญาณเป็นลูกจุดโทษครับ โอ้ให้กับ วี ไอ พี มาแล้วติดแล้วครับจานส่งสัญญาณครับทด สองนาทีครับครึ่งหลังฮะคู่แรกวันนี้เปิดลูกนี้ขึ้นมา โอ้ยังมงสกัดเอาไว้ได้ยิงจังหวะเดียวเลยผู้ตัดสินครับเป่าหมดเวลาครับครึ่งหลังคู่แรกครับสกอร์เสมอกัน สองสอง ครับ มาก็ บุกไปแล้วลอกเลยฮะคงเก็บซับเซอร์วิส เตะมุมขึ้นมา วางไปเสาสองโมงอีกแล้วแล้วก็จังหวะนี้ครับโอ้เรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ครับ โอ้เป็นเจ้าเปิ้ลฮะ เปิดสกอร์แรกให้เก็บซับเซอร์วิสขึ้นนำสไนเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นิทัศน์ มาใส่ จังหวะนี้ครับสุนทร ขึ้นกลับไปนิทัศน์จ่ายบอลจ่ายจังหวะเดียวแล้วก็โอ้เรียบร้อยครับหนึ่งหนึ่งครับ โอ้มาเร็วเหมือนกันเนี่ยของสไนเปอร์เอฟซีครับ อันตสินครับสั้นๆครับ โอ้ดึงจังหวะแรกได้บอลสองจิ้มจิ้มขึ้นกลับมานั้นลงอีกทีครับแล้วก็ลูกที่สองครับ สองหนึ่งฮะของเก็บซับเซอร์วิสครับ ดูครับออกข้าง ปุ่มกลับเข้ามาครับสไนเปอร์ เอฟ ซี แล้วก็ จังหวะส่งคืนครับโอ้ยกับผู้รักษาประตูครับของวิสุทธ์นะ เป็น สกอร์เปิดให้เก็บซับเซอร์วิสขึ้นนำเป็นสามหนึ่งครับ ไปให้นิทัศน์ยิงแล้วก็โอ้ตามขึ้นมาอย่างเร็วครับเป็นสองประตูต่อสามครับโดยนิทัศน์ชูปานครับ โอ้ยังพอ สุนทรครับ โอ้วางออกมาจังหวะนี้สุนทรครับออกหลังไปเลยครับแล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่าหมดเวลาโอ้เรียบร้อยครับสามสองครับ เป็นของเก็บทรัพย์
เท้ากระทบพื้น ใจสั่นสะท้าน
มาครับสนามสองครับคู่ที่สามวันนี้ครับคิงตู้แช่ครับเสื้อเหลืองครับ พบกับวีวอลเกอร์แล้วก็เปิดจังหวะนี้ครับโอ้มากันตรงแดงฮะเรียบร้อยครับเปิดสกอร์ขึ้นมาครับหนึ่งศูนย์ไปแล้วครับโอ้เกมเพิ่งเริ่ม ออกมาขวาครับ สั้นๆขึ้นมาลูกนี้มากันได้บอลได้บอลชิปชิปแล้วก็ลูกที่สองครับตามมาอีกแล้วครับของวีวอลเกอร์ครับสองศูนย์ครับ ขึ้นนำคิงตู้แช่ไปแล้วครับของวีวอลเกอร์ โดยมากันทองแดงครับ เปลี่ยนแกนออกมากลางกลางขวาที่ คิงครับ ดูบอลจ่ายตัดแล้วยิงจังหวะเดียวโอ้ตีตื้นขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับของคิงตู้แช่ สุชา จ่ายเข้ากลางมาครับให้กับไพฑูรย์ โอ้ยิงออกมาจังหวะนี้ครับจากผู้เล่นหมายเลขสิบครับของวีวอลเกอร์ครับสามหนึ่งครับสกอร์ของวีวอลเกอร์ขึ้นนำคิงตู้แช่ครับ คืนกลับมาอีกครั้งครับ จิเชษ จ่ายบอลว่ายังไงครับจิเชษแล้วก็เปิดมองจังหวะนี้ครับโอ้ ว่ายังไงครับ จังหวะนี้ครับของจิเชษครับเปิดขึ้นไปครับเสาสอง ตามขึ้นมาเป็นสองประตูต่อสามครับของคิงตู้แช่ โอ้สุดยอดจริงครับลูกนี้ครับลูกเปิดของ จิเชษนะ โอ้ตุ่มมาจังหวะนี้ครับไปทุนแย่งขึ้นมาครับ เก็มเร็วมาที่มากันลกลกแล้วก็จังหวะสุดท้ายครับโอ้ยังตามไปจิ้มแล้ว เป็นสกอร์ให้กับวีวอเกอร์ ขึ้นนำคิงตูแช่เป็นสี่ประตูต่อสองครับ จิเชษอีกครั้งครับ โอ้จ่ายไปติดกับผู้รักษาประตู ยิงสวนลูกนี้ครับโอ้เรียบร้อยครับเป็นจันโอครับ เปิดสกอร์ที่ห้าขึ้นนำคิงตูแช่ไปแล้วครับตอนนี้ห้าประตูต่อสองครับ โอ้จังหวะสุดท้ายครับ แล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่าหมดเวลาในครึ่งหลังครับโอ้เป็นของวีวอลเกอร์ครับ เอาชนะคิงตู้แช่ไปห้าประตูต่อสองครับ